สวัสดีครับพบกับผมนาย ShiChi และเกม Project Zomboid นะครับ part นี้เราก็ มา พื้นที่อีกส่วนหนึ่งที่เรายังไม่ได้สำรวจของเมืองนี้ครับ ซึ่งพื้นที่ที่แล้วก็สำรวจกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว พื้นที่ที่เป็นกากบาทนี่คือเราที่เราเคยสำรวจกันไว้แล้วตั้งแต่ก่อนที่จะไปฝั่งโน้นนะครับ มีบางบ้านเราก็ยังไม่ได้สำรวจกัน เดี๋ยววันนี้เราก็เริ่มสำรวจกันระหว่างไอ้ใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละ ละแวกใกล้บ้าน พื้นที่ตรงนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรมากแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีซอมบี้เยอะขนาดไหน งั้นเดี๋ยวเราตัดเข้าเกมกันดีกว่าครับ ซึ่งผมเอาตัวละครวิ่งไปเก็บ กระเป๋าแล้วเอามาไว้ที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ซึ่งผักเผือกผมก็เก็บไว้เรียบร้อยแล้วเช่นกัน8 โมง ไอ้ผักนี่มัน ต้องรีบเก็บอะครับมันพอมันโตเสร็จมันก็จะอยู่ ได้อีกไม่นานเนี่ยผมเก็บมาแล้วบรอกโคลีเราปลูก35 อัน และแครอทก็เก็บได้แค่3 อันนอกนั้นมันเน่าอ่ะมันเน่าหมดแล้วเพราะว่ามันไม่ได้เก็บไงครับ ถ้าไม่ได้เก็บปุ๊บมันก็จะตายอยู่คาอยู่ตรงนั้นนะ ซึ่งไอ้บรอกโคลีนี่เวลาเก็บผักมาปุ๊บมันจะได้เมล็ดเพิ่มมาด้วยซึ่งสามารถ ใช้ได้ไม่มีวันหมดดีจัง ส่วนเรื่องไอ้ที่เราจะ ทำอะไรนะ ที่เราจะ ทำที่รองน้ำฝน มันเนี่ยนะเดี๋ยวมันเนี่ยเอา มันคิดไม่ได้อะ มันจำเป็นจะต้องใช้ทักษะ skill ด้วย เดี๋ยวเราต้องอ่านไอ้นี่นะอ่านหนังสือก่อน โอเค อ่านหนังสือ <laughs> 6 นาฬิกาแล้วเว้ย เด็ด หิวก็กิน หน่อยนึง เหนื่อย เหนื่อยก็พัก ซึ่งมันต้องใช้ skill ระดับ2แล้วซึ่งเรายังไม่มีสักระดับ เดี๋ยวดู เหมือนจะต้อง ถือ ค้อน อันหนึ่งก็จะได้ดูวิธีการสร้าง กดไงเนี่ย นี่ไง ต้องสูงๆหน่อยมันมองไม่เห็นน่ะ อีกขวาผมมันเน่าหรือยังไง นี่ อันไหนวะ เนี่ย อันเนี้ยมันเป็นที่เก็บน้ำขั้นแรก ซึ่งต้องใช้ระ Carpentry Level 2 อันนี้อันใหญ่มันต้องใช้ Carpentry Level 4 นี่ ซึ่ง Carpentry เรายังเป็น Level 0 อยู่เลย ฉะนั้นเราก็ต้อง สร้างอะไรสักหน่อยก่อน อะไรสักหน่อยของเราก็คือ รั้วดีอ่ะง่ายดี อันนี้เก็บก่อนรู้สึกเหมือนจะหนัก ใช้ wooden plank กี่อันวะรั้ว3อัน นิ้ว3อัน โอ้ไม่ใช่ ยกไปหมดเลยหลังหักแน่ มันน่ามีวิธีแบบว่า คุมทีละหน่อยมันติดน่ะ โอเค แล้วก็ไปสร้างเพื่อเอาเลเวลก่อน รั้วของเรา ประมาณไหนดีอะ แล้วเราจะหั่นยังไงวะ หั่นรั้วไงอะ เฮ้ยหั่นรั้วไงวะเนี่ย อ๋อกด R เพื่อหั่นรั้ว สร้างไปเลย สร้างไม่ได้แล้วหมด ไม้หมด ได้มาเท่าไหร่ละ มากระจ่อยหนึ่ง ไปเอาไม้อีก อยู่อีกแหละ กินละกันแป๊บนึง ซึ่งไม้เราก็ ช่าง หน่อยหนึ่งเหลือ มีหน่อยนึงเหมือนต้องตัดเพิ่มไงไม่รู้ เรื่องของคือเราเสียเวลาอ่านหนังสือนั่นแหละเรื่องของเรื่อง มันสร้างถูกที่ป่ะเนี่ย โอเค สร้างไปแล้วนะหนูพอ คุณค่อยมาสร้างต่อ วันนี้เราก็เสียเวลาไปเปล่าๆกับ การสร้างประตู รั้วบ้านนั่นเอง ของกินก่อน ต้องกินพวกนี้ไปแล้วกัน เรามีเยอะ ฉะนั้นก็กินเข้าไป นอน ไม่ทำอะไรนอนอีกแหละ ก็เพื่อที่จะเอาเลเวลเราก็ต้องทำของที่เลเวลต่ำกว่านั้นไปก่อน ฝนตกประมาณนี้ และอีกอย่างอันนี้ของเราก็ไม่มีแล้วด้วยไอ้ค่า EXP ต้องไปตี ผีเพิ่มอีก ไอ้ ที่อ่านหนังสือของเรายังมีอยู่ยังมีผลอยู่ เอา ทำไมบอลลงกล่องไปเดียว ต้องเอาขวานหนึ่งอันน่ะ ต้องใช้ขวานตัดไม้ แล้วก็ตะปู มาเยอะๆเลย ไม่อยากเอามาทั้ง170กว่าอันก็ไม่ไหวนะนั้น ดูจะหนักเกินไป โอเค ไม้มา มันก็ได้ทีละ3อันนั่นแหละ งั้นหนัก นึกว่าเสียงฝนตก เราสร้างรั้วแบบว่าไฮโซกันไปเลย ไม้มีเยอะวิ่งไปวิ่งกลับเนี่ย โอ้ไม่ใช่ วันนี้เป็นวันแห่งการสร้างบ้าน เสียงมันเสียงรถเลย รถผ่านอะไรเงี้ย ดูซิเลเวลขึ้นขนาดไหน เกือบครึ่งละ อาศัยกันวิ่งแล้วกันนะวิ่งไปเรื่อยๆ วิ่ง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  วิ่งไปวิ่งกลับเอาไม้นี่แหละ เดี๋ยวหมดแล้วก็ตัดตรงนั้นเลยตัดตรงนั้นทำตรงนั้นเลย ง่ายดี ไม้ที่ได้จากการ ตัดต้นไม้หนึ่งอันจะทำไอ้ เนี่ยไอ้ wooden plank ไอ้ wooden plank ได้3อัน รู้สึกเหนื่อย อันนี้เราอัพ status เพิ่มขึ้นแล้วมันอย่างเงี้ยปกติที่เราพอเหนื่อยปุ๊บมันจะวิ่งไม่ค่อยได้ใช่ไหม อันนี้เราวิ่งได้อยู่ ซึ่งอัพ status ไปก็โอเคอยู่ กับที่เสียไป มันน่าจะแบบมีอัพ status แบบว่าค่า load ด้วย ค่าแบกน้ำหนักอะเรื่องของเรื่อง ไม้น่าจะหมดแล้วแหละเดี๋ยวเราก็ตัดสดกันเลยทีนี้ ตัดสดแต่มันไม่มีเลื่อยนี่หว่าเดี๋ยวต้องไปเอาเลื่อยอีก วิ่งกลับไปเอาเลื่อยอีก ต้นไม้ในเมืองนี่เยอะเยอะอยู่ ไม่เป็นไรครับตัดไปเถอะ มันน่าถางหญ้าได้ด้วยนะ ตึกหญ้ามันขึ้นดีลึก อ๋อก็จะได้เลเวล2แล้ว กินน้ำก่อน กินน้ำจากส้วมนี่แหละ น้ำก็จะหมดแล้วด้วยไม่ใช่อะไรหรอก เรื่องของเรื่อง เดี๋ยวมันจะไม่มีน้ำกินแล้ว เรื่อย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 อยู่ ขวานเก็บโลดอะไรอย่างงี้ เอ๊ะตะปู โอเค ไม่รู้ว่าจะล้อมรั้วได้หมดไหมวันนี้ ในของเรื่อง จะได้เอา โอ๊ยหนัก คือคราฟสดสร้างสดเลยทีนี้ สร้าง พื้นที่เยอะๆไว้หน่อยแล้วกัน ดู status นิดนึง โอ้เรียบร้อยแต่ยังไม่มีเอ๊ะ EP เดี๋ยว คราฟนี่ก็ได้ EP เหลือเนี่ยยังรู้แล้วเนี่ย ดูที่ได้ EP เท่าไหร่2ช่างเยอะเหลือเกิน แต่ทำอันนี้ได้3ก็ดีกว่าไม่ได้นะ จะเที่ยงแหละ โอเค อ๋อ ถ้ามีเสียงนี้คือเราได้เลเวล เป็น carpentry เลย เอ้า carpentry มันไอ้นี่แล้วนี่หว่า ดูหน่อย ก็ต้องทำให้ได้อีกระดับหนึ่ง ซึ่ง เดี๋ยวสำรวจบ้านแถวนี้กันดีกว่าเพราะยังไงเดี๋ยวต้องมาอ่านหนังสืออะ ต้องมาอ่านหนังสืออีกหนึ่งรอบอะ หนังสือ Carpentry Level 2เรามีก็ไม่รู้อะ ดูก่อน เฮ้ย เสียงอะไร นี่เก็บไปก่อน มันจะไม่มีนะ Level 2มีแต่ Cooking Farming Fishing ยกเว้น Carpentry ดีเชียว งั้นเดี๋ยว เราก็ไปสำรวจบ้านแถวนี้กันดีกว่า เผื่อมีหนังสือที่เราต้องการ เมื่อไปสำรวจก็ต้องมีอาวุธ ถ้ามีอาวุธจะต้อง เบสบอลเนี่ยแหละ ลุยโลด มีตรง ใกล้ๆตรงเนี้ยเรายังไม่ได้สำรวจเลยใกล้บ้านเราเนี่ย ไอ้ร้านเนี่ย ยังไม่ได้เข้าไปเลย มันจะเป็นร้านขายของอะไรสักอย่าง ไม่เข้ามาได้ก็ต้องทุบอ่ะ เฮ้ย มาทุบแล้วโหได้ไม้ด้วย เก็บใส่กระเป๋าไปเลย ประตู ทำไม้นี่ดิ เก็บใส่กระเป๋าได้ด้วยไหม ตัดเอาง่ายกว่ามั้งเนี่ย โอ้ อาหารเน่าหมดแล้ว มีเนี่ย ช็อกโกแลต ชิป คือผักนี่มันจะมีแบบระยะเวลาในการอยู่ในตู้เย็นสักพักนะครับมันไม่สามารถที่จะ ไว้ได้ตลอดกาลเหมือนที่เห็นเลยแบบเมื่อกี้ หายไปแล้วไม่รู้ มาสาด เหมือนเอามาเป็น อะไรได้สักอย่างเขาชอบ เอาไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะส่วนประกอบ เคาน์เตอร์นี่ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย เอ้ย โอ้ยมีสองตัว ไอ้เราก็มีตัวเดียว เป็นคนขายของที่อยู่ที่นี่แน่ๆเราคิดไว้ว่าอย่างนั้น โอ้มีปืนด้วย เก็บไปแล้วกัน มีแต่ผักที่เน่าหมดแล้วอ่ะ นอกเกลี้ยงอ่ะ เน่าหมดแล้วเราก็ไม่มีธุระอะไรจากที่นี่ละ ต่อไปเป็นหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆอ่ะครับนี่หมู่บ้านพวกเนี้ยยังไม่ได้สำรวจเลย ดูจากเข้าไม่ได้ก็คือยังไม่ได้สำรวจนั่นแหละ ปกติถ้าเกิดเข้าได้ก็จะ เปิดประตูได้หรือไม่ก็เปิดประตูทิ้งไว้อะไรเงี้ย ความหวังของเราคือหา Carpentry Book Level 2 ซึ่งเราอาจจะเคยเจอแล้วก็ได้แหละ ทำไมมันนานจังวะเปิดไม่ได้ แต่เราไม่ได้เก็บมา ซึ่งตอนนี้เราเห็นความสำคัญของมันเรียบร้อยแล้ว สำรวจแหมมีแต่บุ๊ก มีไอศครีม ในเดือนเอาไว้ตกปลาได้อยู่ แต่เราก็ยังไม่มีไอเนี่ย เบ็ดตกปลาเลย เนื้อซุป peanut butter โอ้ ราเมง เส้นราเมงใน อุดมคติของเรา ยังไม่ได้ปลูกผักทิ้งไว้เลยเมื่อกี้ โอเคบ้านนี้เรียบร้อย ปิดประตูไปก็ได้เป็นบ้านที่แบบคลีนมากอะ คือไม่มีซอมบี้อะไรเลยมันตกกระจกก็ไม่แตกเมื่อกี้ ซึ่งเอาไว้ใช้อยู่ได้ เข้าได้ป่าวะเนี่ย อยู่กันสองตัวสามีภรรยา ไปคู่ไป ไม่มีอันใดเลย ราเมง peanut butter ทูน่า เอาหมดของกระป๋องเนี่ย ของกระป๋องก็กินได้อยู่นะฮะ แต่ดู sugar แล้วมันจะต้องหนักอ่ะ ตู้เย็นก็ไม่ต้องดูหรอกมั้งเน่าหมดแล้วมั้ง ว่างั้นแหละ ห้องน้ำเคลียร์ มีหนูตายหนึ่งตัว ห้องนอน เคลียร์ นี่ห้องอะไรเนี่ย ห้องอะไรหรือห้องว่าง ห้องว่างก็น่าจะเคลียร์อยู่ ไม่มีอะไรแล้วบ้านนี้เรียบร้อย หลังที่สอง เอาฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ทีละฝั่งอาจจะงงไม่ใช่เลยหรอก ผมเป็นประมาณพวกจำอะไรไม่ค่อยได้ จำไม่ได้ว่าเข้าบ้านไหนไปแล้วบ้างด้วย เปิดประตูกัน โอเคมีอะไรให้กินมั่ง peanut butter ผมก็อย่าเอาไว้ก็ได้ เผื่อทำที่รองน้ำฝนหลายๆอัน มีแต่คุกอะ คุกเลเวล2ด้วย คงมีแล้วมั้งคิดว่า มา สตาร์ทได้ป่ะจะหักตอนอ่านเป็นมาอย่างเนส ไปปิดประตูกันดี ไม่มีหนังสือที่เราต้องการ โอเค เรียบร้อยกับบ้านหลังนี้ไปละ ก็มาบ้านหลังนี้แทน นี่ บ้านหลังนี้มันเคยเข้าไปยัง รู้สึกมีผีหนึ่งตัว ยังไม่ได้สำรวจ มีกระเป๋า ประตูหน้าบ้านมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย หาประตูหน้าบ้านบ้านนี้ไม่เจอ นี่หรอ ไม่ใช่อ่ะ อ๋อนี่หาประตูไม่เจอ มีแต่ครับเป็นที่เลเวล4อ่ะ จริงแล้วจะมีแล้วมั้งเลเวล1นี่ก็หนักอ่ะ บัตเทอร์บัตทอน ซุป ซุป ช็อกโกแลต เดี๋ยวมีใครอยู่ไหม เฮ้ย19 นาฬิกาแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวคงต้องรีบกลับบ้านละ เข้ามาแล้วนี่ โอเคบ้านนี้ไม่มีอะไร กลับบ้านก่อน ฝั่งด้านนี้เราสำรวจกันไปเรียบร้อยแล้ว วิ่งกลับบ้านก่อน เลยบ้านปะเนี่ย เอาละเก็บได้ก็เก็บกันเถอะเริ่มเยอะแหละ มีซอเซอร์เนี่ย กับตะปองตะปูค้อนด้วยกันอะเก็บไปก่อน ดูแนวยังไม่ได้สร้างตอนนี้หรอกมั้ง ขึ้นนอนเดี๋ยวมองไม่เห็น เริ่มมองไม่เห็นแล้วอะมืดทีไร โอเค วันนี้ก็ สลีป งั้นเดี๋ยว part นี้เราก็ หยุดกันไว้ตรงวันนี้ก็ได้เนาะ อย่างน้อยวันนี้เราก็ได้ craft ไป1เลเวลแหละ แล้วสำรวจบ้านไป 2-3 หลังในละแวกนี้ งั้นเดี๋ยว เราก็ค่อยมาต่อกัน part หน้าดีกว่าครับ part นี้ก็สวัสดีครับ